เรื่องเด่นคดีปกครอง กับทนายพฤกษ์คดีปกครอง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคดีปกครองที่มีความน่าสนใจมากนะครับ เป็นเรื่องคำสั่งของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ให้เอกชนไปปรับสภาพคลองสาธารณะ ให้กลับไปตื้นเขินเหมือนเดิม ซึ่งฟังดูอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะเอกชนเพิ่งจะขุดลอกคลองนั้นให้ดีขึ้นแท้ๆ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เรามีข้อมูลมาจากคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเลยนะคะ แล้วก็มีบทสรุปข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าอำนาจหน้าที่ของคนที่เรียกว่าเจ้าท่าเนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมศาลท่านถึงตัดสินแบบนี้ ในคดีที่คำสั่งมันดูจะขัดแย้งกันเองนะคะ
น่าสนใจมากครับ เริ่มกันที่ตัวคลองก่อนเลยไหมครับ คลองขวางนี่คือคลองอะไรยังไงครับ
ค่ะ คลองขวางเนี่ยนะคะตามกฎหมายแล้วเนี่ยถือเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะคะ เป็นประเภทคลองสาธารณประโยชน์ คือเมื่อก่อนชาวบ้านประชาชนเขาใช้สัญจรไปมาใช้ทำการเกษตรกันนะคะ
ครับผม แม้ว่าปัจจุบันสภาพอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปัจจุบันคลองอาจจะตื้นเขินไปบ้างแล้ว แต่ในทางกฎหมายนะคะก็ยังถือว่าเป็นทางน้ำสาธารณะอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้มีการไปถอนสภาพ ความเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ตามขั้นตอนในประมวลกฎหมายที่ดินเลยค่ะ สถานะก็เลยยังเป็นคลองสาธารณะอยู่
อ๋อ ครับ แล้วบทบาทของเจ้าท่านี่เข้ามาเกี่ยวข้องยังไงครับในเรื่องนี้
ค่ะคำว่าเจ้าท่าเนี่ยนะคะ ถ้าตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย หลักๆ เลยก็คือท่านอธิบดีกรมเจ้าท่า แต่ว่ากฎหมายฉบับนี้ท่านเปิดช่องให้มีการมอบหมายอำนาจได้ค่ะ ซึ่งการมอบหมายอำนาจตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องเฉพาะตามกฎหมายฉบับนี้นะคะ ไม่ใช่แค่การมอบหมายให้ปฏิบัติราชการแทนแบบทั่วๆไป ตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน
หมายความว่าพอได้รับมอบหมายอำนาจแล้วก็เหมือนมีอำนาจเป็นเจ้าท่าเองเลย ในขอบเขตที่ได้รับมอบหมายนั้นๆ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งในคดีนี้มีคำสั่งมอบอำนาจฉบับหนึ่ง คือคำสั่งที่ 442/2547 คำสั่งนี้มอบอำนาจเกี่ยวกับการดูแลร่องน้ำภายในประเทศ รวมถึงการดำเนินตามกฎหมายมาตรา 120 ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย ผลก็คือทำให้นายกอบตบ้านกลาง ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในคดีนี้นะคะ มีสถานะเป็นเจ้าท่าในเขตพื้นที่ของอบตบ้านกลางไปด้วยค่ะ
อ๋อครับครับเข้าใจแล้วครับ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วจุดเริ่มต้นของข้อพิพาทในคดีนี้มันเกิดจากอะไรครับ
คือเรื่องมันเริ่มจากผู้ฟ้องคดีในคดีนี้นะคะ เขาได้ไปถมดิน แล้วก็สร้างสิ่งปลูกสร้างเป็นลักษณะบ้านพักคนงานนะคะ รุกล้ำเข้าไปในคลองขวาง ซึ่งการกระทำแบบนี้โดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าท่า มันก็ผิดกฎหมายการเดินเรือมาตรา 117 อยู่แล้วค่ะ
ครับพอทำผิดกฎหมายก็ต้องมีการดำเนินการสั่งการแก้ไขตามมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานนทบุรี ซึ่งก็ถือว่าเป็นเจ้าท่าที่ได้รับมอบอำนาจดูแลพื้นที่นั้นเหมือนกันนะคะ ก็เลยมีคำสั่งออกมาคำสั่งตามมาตรา 118 ทุมิ สั่งให้ผู้ฟ้องคดีไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำออกไป แล้วก็ให้ปรับสภาพพื้นที่ให้กลับไปเป็นสภาพเดิมของคลองขวาง
คำสั่งก็ดูตรงไปตรงมานะครับ ให้รื้อส่วนที่ผิดออกไป แล้วก็ทำให้กลับไปเหมือนเดิม แต่เหมือนว่าจุดที่น่าสนใจมันอยู่ตอนที่ผู้ฟ้องคดีเขาทำตามคำสั่งเนี่ยแหละครับ
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญ ผู้ฟ้องคดีเขาก็ทำตามคำสั่งนะคะ คือรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปเรียบร้อย แต่เขาไม่ได้หยุดแค่นั้นค่ะ เขาได้ขุดลอกดินในคลองส่วนที่เคยรุกล้ำนั้นออกด้วย ผลที่ตามมาก็คือ คลองส่วนนั้นมันกลับมามีสภาพเป็นทางน้ำอีกครั้งอะค่ะ สามารถใช้ประโยชน์ได้
อ้าว แบบนี้ก็ดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ คลองสาธารณะที่เคยตื้นเขิน กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง
นั่นสิคะ ฟังดูเหมือนจะดี แต่จุดพลิกผันมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือทางนายกอบตบ้านกลาง ซึ่งก็เป็นเจ้าท่าในพื้นที่นั้นอีกคนหนึ่ง ตามที่ได้รับมอบอำนาจมา กลับมีความเห็นต่างออกไป ท่านเห็นว่าการที่ผู้ฟ้องคดีไปขุดลอกดินออกน่ะ มันไม่ถูกต้องตามคำสั่งเดิม คำสั่งเดิมบอกให้ปรับสภาพเป็นสภาพเดิม ซึ่งสภาพเดิมตอนนั้นมันคือตื้นเขิน
เดี๋ยวนะครับ คือนายกอบตในฐานะเจ้าท่า สั่งให้เอกชนถมดินกลับเข้าไปในคลองสาธารณะ เพื่อให้มันกลับไปตื้นเขินเหมือนเดิมอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ท่านออกคำสั่งใหม่เลย สั่งให้ผู้ฟ้องคดีถมดินกลับเข้าไป เพื่อให้คลองมีสภาพตื้นเขินดังเดิม เหมือนกับก่อนที่ผู้ฟ้องคดีจะไปขุดลอกออก
โหฟังแล้วมันขัดขัดกันนะครับ คือปกติแล้วหน้าที่ของเจ้าท่าก็น่าจะเป็นการดูแลรักษาทางน้ำให้มันใช้การได้ใช่ไหมครับทำไมถึงสั่งให้ทำให้มันตื้นเขินนะครับ
นี่คือประเด็นหลักที่ศาลปกครองสูงสุดท่านวินิจฉัยเลยค่ะ ศาลท่านมองว่าคำสั่งที่2ของนายกอบตที่ให้ไปถมคลองให้ตื้นเขินนะคะ เป็นการใช้ดุลพินิจที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
แล้วศาลท่านให้เหตุผลว่ายังไงบ้างครับ
ศาลท่านชี้ไปที่ตัวกฎหมายหลักเลยค่ะ คือพรบการเดินเรือเนี่ย เจตนารมณ์หรือวัตถุประสงค์หลักของกฎหมายนี้ คือต้องการให้เจ้าท่ามีหน้าที่ดูแลรักษาทางน้ำเพื่อให้การเดินเรือการสัญจรทางน้ำมันสะดวกปลอดภัย ดังนั้นการที่เจ้าท่าซึ่งมีหน้าที่ดูแล กลับไปออกคำสั่งให้ถมคลองให้ตื้นเขิน มันก็เลยขัดกับวัตถุประสงค์หรือเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ให้อำนาจเจ้าท่ามาตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เหมือนกับว่ามีหน้าที่ดูแลแต่กลับไปสั่งให้ทำลายประโยชน์ใช้สอยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ศาลมองว่ามันไม่สอดคล้องกัน นอกจากนี้คำสั่งให้ถมกลับไปให้ตื้นเนี่ย ศาลก็มองว่าเป็นการสร้างภาระให้กับผู้ฟ้องคดีเกินสมควรแก่เหตุด้วยค่ะ เพราะเขาเพิ่งขุดออกไปตามคำสั่งแรกส่วนหนึ่ง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย ประเด็นสำคัญคือแม้ว่านายกอบตจะมีอำนาจในฐานะเจ้าท่า ตามที่ได้รับมอบหมายมาก็ตาม แต่การใช้อำนาจนั้น มันก็ต้องอยู่ภายใต้กรอบ และต้องสอดคล้องกับเป้าหมายหลักของกฎหมายแม่บทที่ให้อำนาจมาด้วย ซึ่งในกรณีนี้เป้าหมายคือการรักษาทางน้ำให้ใช้ประโยชน์ได้ศาลก็เลยให้ความสำคัญกับประโยชน์ใช้สอยของคลอง มากกว่าการกลับไปสู่สภาพเดิมที่มันอาจจะเสื่อมโทรมไปแล้ว
ถูกต้องที่สุดค่ะ สรุปแบบกระชับๆก็คือ การใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ แม้ว่าจะมีการมอบหมายอำนาจมาอย่างถูกต้องตามรูปแบบขั้นตอนแล้วก็ตาม แต่การใช้อำนาจนั้นต้องเป็นไปอย่างสมเหตุสมผล และที่สำคัญมากๆ คือ ต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลัก หรือเจตนารมณ์ของกฎหมายที่ให้อำนาจนั้นมา ถ้าออกคำสั่งที่มันไปขัดแย้งกับเจตนารมณ์หลักของกฎหมาย อย่างเช่น ในกรณีนี้ที่ไปสั่งให้ทำให้ทางน้ำสาธารณะตื้นเขินใช้การไม่ได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลก็สามารถเพิกถอนคำสั่งนั้นได้ค่ะ
ครับ เป็นกรณีศึกษาที่ให้แง่คิดได้ดีมากเลยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองที่อาจจะต่างกันได้ ระหว่างการมองเรื่องการฟื้นฟู คือจะฟื้นฟูให้กลับไปสู่สภาพข้อเท็จจริงเดิม แม้ว่ามันจะเสื่อมโทรมไปแล้ว หรือจะฟื้นฟูประโยชน์ใช้สอยดั้งเดิม ให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนที่มันควรจะเป็น โดยเฉพาะกับทรัพยากรสาธารณะที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เรื่องนี้ก็น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและน่าพิจารณามากค่ะ
วันนี้ได้ความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องเด่นคดีปกครอง กับทนายพฤกษ์คดีปกครองครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องเด่นคดีปกครองกับทนายพฤกษ์คดีปกครองค่ะ สวัสดีค่ะ